เข้าเขตบ้านวังทอง ตำบลเขาลวก ตรงนี้เป็นสถานีอนามัย บ้านวังทอง หรือ ตั้งชื่อให้มันเท่ๆว่าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ตามโครงการของนายกยุคสมัยนั้น ที่จริงมันก็อนามัยโรงพยาบาล โรงเรียนบ้านวังทอง อันนี้ทางแยกเข้าไปวัดวังทอง ด้านขวา ข้ามไปทางโน้นเป็นน้ำตกภูเขา ข้ามออกไปอำเภอเทพสถิตชัยภูมิ แยกซ้ายตรงนี้ไปบ้านโกหนองโกน้อย ตรงนี้ก็เป็นน้ำปั๊มน้ำมันของหมู่บ้าน หมู่บ้านวังทองก็สุดแค่นี้ แยกซ้ายจะไปตำบลกุดเพชร ถ้าวิ่งตรงไปจะเข้าหมู่บ้านสำราญ อ่างเก็บน้ำกุดเพชร วิ่งตรงไปเลย ตรงนี้เป็นสามแยก ตรงนี้เป็นรีสอร์ทบ้านวังขวัญ เขาสร้างไว้ ใครที่อยากมาพักผ่อน เขตบ้านสำราญ บ้านสำราญและอ่างเก็บน้ำแก้งคอก <laughs> ถึงอ่างเก็บน้ำแล้ว ไปด้านขวาเป็นเป็นตัวประตูระบายน้ำทางโน้นอาคารระบายน้ำ ด้านซ้ายก็เป็นแหล่งที่รถจะไป ลงเข้าไปเที่ยวกัน เดี๋ยวขึ้นไปดูอ่างเก็บน้ำซะหน่อย ไปดูน้ำมีเยอะแค่ไหน ขึ้นไปดูขึ้นไปดู แถวนี้จักรยานมาจอดไม่ได้เลยมอไซค์ล้อบางๆจอดไม่ได้เพราะหนามกระสุนเยอะ จักรยานปั่นมานี่รั่วบ่อยแถวเนี้ย ฝนเท มา อยู่โน่นหมดโทรศัพท์ เออ เดินขึ้นเดินขึ้น ตัวสันเขื่อนสันอ่างนี้สูงกว่าระดับเสาไฟฟ้า หินนี้โดนแดด เผาไปทุกปีทุกปีนานๆเข้าก็ จะเริ่มแข็งแกร่ง เคาะจะดังปิ้งปิ้งเหมือนบนภูเขาสูง เออเห็นน้ำแล้ว น้ำเริ่มขึ้นมาบ้างบางส่วน แต่ยังเห็นช่วง หาดแถวดินแถวนี้อยู่เลย โอ้ด้านโน้นเป็นประตูระบายน้ำ ติดภูเขา เออ สุโขพุทธานังอุปโทสุขาสธัมมเทศนา สุขาสังฆา สามาคีสา มาคานัง ตโปสุโค ทิวา ตาปติ อธิโจราติง อาปติ จันทิมา สานาโต คติโย เออจบแค่นี้คลิปนี้